บ่อบึง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องกองปราบปลาครับ หลงสาวหลงตะเวน หลงฮอดชื่อบ้าน บ้านนี้บ้านบ่อบึงครับ บ้านบ่อบึง ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร บัตร 600 200 ครับผม บ้านบ่อบึง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นดึงบึกใหญ่ ปลาบึกใหญ่ เอามากับทีมงานหลายมื้อนี้ กองปราบปลาหลาย อยู่ในนี่กองปราบปลาน่าจะเคิ่งหนองแล้วครับ แต่เกือบเคิ่งหนอง ทีมงานกองปราบปลาถือว่าหลายอยู่เด้อครับนี่ คนกะถือว่าหนาแน่นพอสมควรครับ กับบัตร 600 300 600 300 ของตาบุญ ของอนุชิต หนองนี่เป็น เขาเจ้าเป็นผู้รับเหมา เฮามายามพ่อใหญ่บุญ โดนๆ ถึงมายามเทื่อนึง มาหลงทีปหลงแดนมาพร้อม หลงฮอดอีตะเวน <laughs> อีกจักหน่อยเพิ่นเปิดหว่านครับ พร้อมครับ พร้อม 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 จวดจาด โอ้โห สวยงามมาก สวยงามมาก โอ้ เป็นภาพที่สวยงามครับ มาลุ้นกัน ใครที่ได้ดึง แหแรกผ่านไป กำลังดาแหสองครับตอนนี้ กำลังดาแหสอง เอา ปั๊บไปปั๊บ โอ้ เอาส่ำนั้นละ มันบ่ใหญ่กว่าปลาดอก ปลาบ่ใหญ่กว่ามันดอกแหนั่น มีดึงครับ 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 ขึ้นมาแล้ว ตัวสวยซะด้วย ของแพนี่ครับ ของปาน น่าจะตำปลาวะจ๊ะ เอา คือบ่แล่น บ่ลวด คือบ่ลวด คือบ่ลวด คือบ่แล่น โอ้โห หนึ่งแต้ม สองแต้ม สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว อีกจักแต้มนะ โอ้ย ได้สองแต้ม เบิ่งแพนั่นครับ เบิ่งแพนั่น โอ้ สาม สี่ สี่แต้ม เขาเจ้าปลดปลากันเริ่มๆ แต่น้องชายเฮาปลดหมากกระจับ
น้ำกระจับ
ปลดหนามกระจับครับ
ของแท้
โอ้ พี่มันบ่อนที่พูดอ่ะ โอ้โห ปลดหนามกระจับครับ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เบิ่งหัวยายได้ล่ะ
เอาหัวขึ้นมา
เอาออกได้ยาย เอ้า พ่อใหญ่ก็ได้มาตัวหนึ่งคือกัน
นี่บอนนี่เลย
มันเป็นไม้ที่ป่า
อุ้ยหน้าไปซะ
ปลานี่มาอีกแล้วครับ ปลามาอีกแล้ว หนึ่งแต้มอีกแล้ว
สองแต้มแล้ว โอ้ แต้ม
โอ้ ได้แต้มหนึ่ง
นั่นสามแต้ม
เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เบิ่งปลาใกล้ๆ นี่ล่ะ สิมีจักแต้มบ่ มันบ่อยากออกอากาศจักโตบ่ โอ้ย ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง โอ้โหย โอ้ เซียนเอ็ม ปลดอยู่เรือครับ เซียนเอ็ม เซียนแซม พู้น ซ้อฟ้าแดง ซ้อฟ้าแดงอยู่เรือแดงพู้นครับ โอ้โห ตัวนี้คือบ่อนใหญ่แท้วะ เอ้า พ่อใหญ่ก็ได้อยู่เด้ พ่อใหญ่ก็ได้ อ้าว ปรับมันมา ได้มาแต้มหนึ่ง เอ้า ปลาเราหมานเว้ย จักแต้ม ปลาจักแต้ม สามตัวพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ เสื้อส้มว่าโชคสิหมานกับหมู่แน่ ในละแวกใกล้เคียง โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับเจ้านี่ โอ้โห อุ้ย กระโห้ มีกระโห้นำ มีกระโห้นำครับ กระโห้หนึ่ง สวาย ตะเพียน โอ้ โอเค ใส่ได้เลย เอ้า มาลุ้นกันครับ สิมีจักแต้ม ทึดทึดทึด เอาไหมเอาไหม
แหหน่อยบ่ขึ้นได้มาก่อน ของใหญ่คือแหน้อย ปลาใหญ่บ่ครับแค่สีส้มเลยแม่ แม่นบ่ ข้างหลังนะครับเนี่ย มันถือตัวใหญ่บ่ เอาไว้ไปกินก่อนครับได้นี่ ซ่อนแหครับเลือกแหมาซ่อนแล้วครับนี่
มาแล้วสวาย
ยกสอดยกว่างอยู่โดนแล้วครับ ใส่อยู่โดนแล้วครับ
เบิ่งแหหน่อยครับ อีหยังอ่ะ
หัวโคโล
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งก็ดอกเอ้ารุ่นเอา โอ้ย นี่ว่าจะบอก20 30 โล
เอาปลอดภัยไปก่อนละ นี่ก็ซ่อนแหอยู่บ่เดียว
สายันซาวครับ สายันซาวคนศรีสะเกษ <laughs> เฮ้ย อ่านสายัน นี่ ผู้ใหญ่บ้านก็บ่รอด สุดหล่อแว่น เอาว่าในเบิ่งจักบาทเนี่ย เอางามๆ บ่เด้อ เอามันกลางๆ สีกจอมไปเลยเด้อแว่นเด้อ มาเบิ่งหนุ่มแว่น เด็กเรียนสิหว่านแห จัดไป สาม สอง หนึ่ง จวด โอ้ย หว่านแหดีเลยเนาะ เก่ง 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 โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ โอ้ ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ โอ้ โอ้ เป็นโลพุ้นแล้วครับ อ่ะ มาเบิ่งสะดุ้งดอกสุดท้ายกัน มีหยังบ่ โอเคนะครับเนาะ เป็นอันว่า ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปสั้น เป็นภาพรวมที่บ่น่าจะประทับใจปานใดในบัตร 600 บาท โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณครับ